สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องกกและพี่น้องป้องปาย FC หมอลำเพชรลำเพลิน FC หมอลำเสียงสะออน FC ยายตุ้ม ชาแนล ทุกทุกคนนะคะ พี่น้อง มื้อนี้กะยืมคำเว้าแม่พรมาเว้าอีกแล้วนะคะ พี่น้องป้องกกและพี่น้องป้องปายค่ะ วันนี้วันที่ 30 มีนาคม 2568 ค่ะ พี่น้องจ๋า ยายตุ้มก็ได้มาทำคลิปอีกหนึ่งคลิป หลังจากการแสดงของหมอลำเพชรลำเพลินผ่านไปในค่ำคืนเมื่อวานนะคะ เสร็จสิ้นการแสดงไปเมื่อคืนค่ะ ยายตุ้มก็จะมาวิพากษ์ขุนช้างขุนแผนนะคะว่าในความคิดของยายตุ้มเป็นเช่นไรค่ะ มื้อนี้นะคะ ขึ้นหัวข้อคลิปว่า วันนี้ขึ้นหัวข้อคลิปว่า ไม่คิดว่าขุนช้างจะแสดงได้ดีขนาดนี้นะคะ พี่น้อง บ่คิดว่าขุนช้างจะแสดงได้ดีขนาดนี้นะคะ ขุนช้างก็คือพระเอกเต้ อรรถชัย เพชรลำเพลินค่ะพี่น้อง พระเอกเบอร์หนึ่งของหมอลำเพชรลำเพลินค่ะ ฉีกบทบาทนะคะ ในเรื่องขุนช้างขุนแผนนี่ไม่ได้แสดงเป็นขุนแผนค่ะ แต่รับบทเป็นขุนช้าง คือบ่คือจั่งใดพี่น้อง มาเบิ่งตัวอย่างนะคะ มาเบิ่งตัวอย่างของขุนช้าง
แพท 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 เหมือนมาก เป็นจังไดความรู้สึก ตอนเราเห็นเนี่ย พี่น้อง ขุนช้างมาแล้ว ขุนช้าง อันนี้คือขี้โพดมัน อันนี้ของแท้เนาะ
กราบสวัสดีมิตรทั่วแดนแฟนที่รอรับ
รวยจัด
ตัวของผมในค่ำคืนนี้รับบทเป็นแล้วนั่นคือพ่อ
เหมือนมาก พี่เต้เหมือนมาก
ตัวของฉันนี่รับบทเป็นพระสุริยนเทวี
เพราะว่ามันหล่ออยู่เด้ แต่งหน้าหล่อโพดเนาะ หน้ามันต้องตลกก็ดิ
พร้อมนี้บ่ว่าสิเป็นขุนวัง
ถวายบังคมพะยะค่ะพระองค์
บ่ว่าสิเป็นขุนโตย
โอ้ย ผู้ข้า
พี่น้องมาเบิ่งเด้อ
รวมถึงคุณท้าวสะดิ่ง
ถวายบังคมเพคะ
เลี้ยงหัวละละเถิกๆนี่ ข้าพเจ้าว่าต้องเป็นนกกดห้อยแท้ๆ พะยะค่ะ
คุณท้าวหอยเพคะ น้องสาวคุณท้าวสะดิ่ง
พี่น้องเบิ่งขุนช้างครับ ว่าที่เจ้า
บ่ว่าสิเป็นอำมาตย์เสนา หรือว่าสิเป็น
สับสนเลยว่าผู้ใดเป็นขุนช้าง
เดี๋ยวนี้ความในใจของเรานี่มันเกิดฮ้อนรนซะเหลือเกิน มีความทุกข์กายทุกข์ใจทุกข์แรงเศร้า ย้อนว่า ไอ้พวกเมืองเชียงทอง
สับสน สับสนว่าใครเป็นขุนช้างกันนะ
พากันส่งบรรณาการเป็นเวลาหลายปีผ่านมาแล้ว ตอนนี้ บ่ว่าเฮาส่งสายสืบ
ยัดหน้า จะต้องยัดหน้า
ว่าพวกมันได้ซ่องสุมกำลัง เพื่อที่จะก่อการกบฏต่อเมืองหลวงเช่นเรา
ฉากแรกพี่น้อง
เพคะ
ขุนช้างออกแล้ว
เดี๋ยวนี้ภายในเมืองในวังของเรา มีไผกันที่มีความรู้
กับอำมาตย์โตยเพคะ สามารถออกรบแทนพระองค์ได้เลยเพคะ
พระองค์พะยะค่ะ คันให้ขุนวังไปออกรบแบบบ่คือดอกพะยะค่ะ ขุนวังสิแหลพะยะค่ะ พระอำมาตย์ต้อย
จับเสิกนี่คือสิบ่ได้ดอกพระพุทธเจ้าค่ะ
เป็นหยังกัน
ถ้าหากข้าพเจ้าตายในสนามรบ อีหอยต้องเป็นหม่ายแท้พระเจ้าค่ะ
ก็เพราะเจ้าเป็นกันนี่นะ
เป็นกันหันพระเจ้าค่ะ
ปอบสูเลย
เออ อัน
เข้าเฝ้าเราบัดเดี๋ยวนี้
ขุนช้างเข้าเฝ้าได้แล้ว
ไปแล้วพี่น้อง
สอนเข้าใส่สาม ละยามฝนตกส่องมันคงเปียกน้ำจังสอนเพื่อสบายใจ ละน้องอย่าองซ้ำไว้ อ้ายแห่งตอบเด้อตึกแล้ว ละเห็นสามซองกะอย่ามัวคันแข้ว อ่านทั้งในใจตั้งตอง ละเหตุผลที่เพียงพอ เนื้อจอบ่หนึ่งการ แต่สองสอน ใส่ตั้งสาม เด้อคนงามเอ้ย โอ้ย ละนา
กระดูกของบักพายแก้ว ขุนช้างเก็บมาจากสนามรบไม่ได้จะแม่จ๋า
กระดูก เอ๊ะ มันทำเบิ่งดู กระดูกก็ยังคือเป็นแปลกๆ ลูก ฮะ ขุนช้าง นี่ ขุนช้างอะ ไปเอากระดูกหมากระดูกแมวที่ไหนมาต่อกันเท่านี้ ขุนช้าง กระดูกหมากระดูกแมวติลูกนะ เอาจังซี่ซะ เอาขึ้นไป จังหนึ่งก็คือ จังหนึ่งก็บ่คือ ไป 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 เอาขึ้นไป ลูกบ่เชื่อ น้องบ่เชื่อ เข้าใจบ่เนี่ย
นี่แม่จ๋า กับแม่วันทองนั่นน่ะ บ่เชื่อแม่นบ่ ว่ากระดูกนี่เป็นของบักพายแก้ว ก็แม่จ๋ากับแม่วันทองบ่เชื่อแล้วก็ พี่ช้างน่ะจะไปโยนทิ้งเลย ทางออกก็พอมีอยู่จ้ะ แต่ว่าแม่จ๋านะ ต้องยกแม่วันทองนะมาเป็นของขุนช้างนะจ๊ะแม่จ๋า เรื่องทุกข์เรื่องทุกข์ราว ลูกสาวคนนี้นะ สิเคลียร์ให้จบปัญหาทุกอย่างเลยจ้ะ เพราะว่าลูกสาวคนนี้นั้นหล่อ แล้วก็รวยมากนะจ๊ะแม่จ๋า
แม่นแล้ว แม่นแล้ว
จ้ะแม่จ๋า
อย่ามานี่ กระดูกเนี่ย กระดูกเนี่ย เอาไปถิ่มลงหนองน้ำ ไปถิ่มลงน้ำโขง
ได้เลยจ้ะ แม่เฒ่าจ๋า
และแล้วเขาก็ได้เป็นลูกเขย
แล้วมีเงินทองกองไว้สิหอบใส่แม่วันทอง ขุนช้างสายหมายแม่นเสียทองบ่มียาน แล้วแม่นไผว่าหัวล้านสิตามต่อบ่มีสน แนวคนมีใจฮักสิลักเมียบักพายแก้ว สิลักเมีย โอ้ย บักพายแก้ว
ใจเย็นๆก็ได้ลูก ใจเย็นๆกัน
จ้ะแม่จ๋า
ไปเถอะ ไปทำพิธีกระดูกไอ้พายแก้วให้เรียบร้อยลูกไป
พี่น้องจ๋า นี่แค่ตัวอย่าง แสดงแค่ครั้งแรกของขุนช้างขุนแผนพี่น้อง ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าพระเอกเต้จะตีบทแตกได้ขนาดนี้เนาะพี่น้อง บทขุนช้างตั้งแต่การแต่งตัวนะคะพี่น้อง มีพุงใส่ทองเส้นใหญ่หัวล้าน การแสดงพระเอกเต้พลิกบทบาท ได้ถูกใจ FC มากค่ะพี่น้อง ปาด บ่คิดว่าสิแสดงได้ดีปานนี้ พระเอกเต้ยิ้มๆเนาะ แต่ก่อนพระเอกเต้ยิ้มๆ บ่ค่อยแสดงออก มาฉากนี้ มาบทนี้ขุนช้าง อย่างนี้เลยนะคะ พระเอกเต้ อันนี้แค่ครั้งแรก ต่อไปครั้งที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 นะคะ บ่ไปไสความปังเนาะ เมื่อคืนนี้เล่นอยู่อำเภอศรีมหาโพธิ์ ปราจีนบุรีค่ะพี่น้อง ผู้ชมไม่เยอะค่ะพี่น้อง ผู้ชมไม่เยอะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า เขาเรียกอะไรนะ ชุมชนนี้อาจจะชอบทางลิเก ชอบทางลูกทุ่งอะไรมากกว่าหมอลำเนาะ แต่ไม่เป็นไรค่ะพี่น้อง ผู้ชมไม่เยอะ แต่ว่า ณ เวลานี้เนาะ ขุนช้างขุนแผนในโซเชียลกำลังเอาลงให้ FC กำลังเอาลงให้ผู้ชมทั่วโลกได้ชมกันค่ะพี่น้อง พระเอกเต้ ปังแน่นอนค่ะ ขุนช้างขุนแผน ยายตุ้มรับประกันเลยเนาะ เบิ่งแล้ว โอ้โห บุตรเพิ่นเล่นใส่วันทองนี่ ป่าไผสิคิดว่าพระเอกเต้จะทำได้ขนาดนี้ พี่น้อง ถูกใจ FC แน่นอน แสดงดีมาก พระเอกเต้ ขอชื่นชมนะคะ ต้องยกความดีความชอบให้ผู้บริหารเนาะ เคี่ยวเข็ญเนาะ แม่พรพิรดี เคี่ยวเข็ญพระเอกเต้ โอเคมากๆ เลย ถูกใจแม่ฮักทั้งหลายเลยนะคะพี่น้อง เอา เรามารอชม EP ต่อๆ ไปว่าขุนช้างจะแสดงได้ดีขนาดไหนนะคะพี่น้อง จะปังขนาดไหน เป็นกำลังใจให้เพชรลำเพลินทุกๆ คนนะคะ ทุกๆ ศิลปินทุกคนเลยนะคะ มื้อนี้ยายตุ้มมาเว้าถึงพระเอกเต้ เพราะว่าเพิ่นพลิกบทบาทเนาะ จากพระเอกมาเป็นตัวโกงนะคะพี่น้อง ศิลปินท่านอื่นๆ ก็แสดงดีค่ะพี่น้อง เต้ยสู้ตาย เต้ยแบบบ่ต้องหายใจเลยเนาะพี่น้อง สำหรับขุนช้างขุนแผน สำหรับสคริปต์เต้ยช่วงลำเรื่องต่อกลอนเนาะค่ะพี่น้อง ยกความดีความชอบให้หมอลำเพชรลำเพลินค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายตุ้มก็มาพูดถึงขุนช้างในแนวความคิดของยายตุ้มเนาะค่ะ สำหรับคลิปหน้าเราก็มารอชมว่ายายตุ้มจะมาคุยเรื่องอะไรเกี่ยวกับหมอลำเพชรลำเพลินค่ะ เพชรลำเพลิน สู้สู้ สู้ต่อไป มาถูกทางแล้วนะคะ ขุนช้างขุนแผนปังแน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายตุ้มก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณช่องโลโก้ ช่องพระเอกโลโก้ แล้วก็ช่องหลักของหมอลำเพชรลำเพลิน Official นะคะ ที่ยายตุ้มตัดเอาเนื้อหามาลงให้ FC ยายตุ้มได้ชมกันนะคะ ก่อนจากกันก็เช่นเคยค่ะ คติดีๆ นะคะ มาฝากท้ายคลิปค่ะ คิดดีพูดดีทำดี สิ่งดีตามมาในชีวิตเราแน่นอนค่ะ ซื่อสัตย์ต่อตัวเองและซื่อสัตย์ต่อผู้อื่น เป็นคุณสมบัติของผู้ที่เจริญแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณ FC ทุกๆ คนที่ยังติดตามคลิปยายตุ้มอยู่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย